คุณผู้ฟังคะนายวิสา พูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะ พร้อมด้วยนางสาวยุพาพรสวัสดีพาณิชย์จังหวัดชุมพร นายณฐภัทร สุขิตานนท์ผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และนายนพพร อุสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรค่ะ ร่วมแถลงข่าวการจัดงาน Amazing Robusta at Chumphon ครั้งที่ สาม นะคะ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชุมพรค่ะ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานรวมถึงภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะกำหนดจัดงานนี้ขึ้นเป็นครั้งที่ สาม แล้วเพื่อที่จะจัดแสดงจำหน่ายสินค้า การเจรจาธุรกิจการค้า เป็นการสร้างโอกาสและขยายช่องทางทางการตลาดกาแฟโรบัสต้า และสินค้าชุมชนจังหวัดชุมพรค่ะ ให้กับเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร กลุ่มสหกรณ์ วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกกาแฟนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการกาแฟในพื้นที่จังหวัดชุมพร รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับกาแฟด้วย โดยกำหนดจัดกิจกรรมขึ้น สอง ครั้งค่ะ ครั้งละ สาม วัน ครั้งแรกนะคะ ในพื้นที่จังหวัดชุมพรระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สอง เมษายนนี้ค่ะ ที่สวนสาธารณะอาภากรเกียรติวงศ์ และอีกครั้งหนึ่งจะไปจัดที่กรุงเทพมหานครนะคะ นั่นคือวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤษภาคมค่ะ บริเวณลานกิจกรรมที่ห้าง เจ เจ มอลล์ ชั้นหนึ่ง เพื่อเพิ่มศักยภาพกาแฟโรบัสต้าจังหวัดชุมพรสู่ตลาดสากล แล้วก็เป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ชุมพรมหานครโรบัสต้าค่ะสำหรับกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง สอง เมษายนนี้ที่สวนสาธารณะอาภากรเกียรติวงศ์นะคะ ก็จะมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร กลุ่มสหกรณ์ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการกาแฟในพื้นที่จังหวัดชุมพรค่ะ ในบรรยากาศ Camping in the Garden ก็จะได้ดื่มด่ำธรรมชาตินะคะ พร้อมกับชิมกาแฟชุมพรชุมพรโรบัสต้า Coffee Craft Show แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ มี food truck มีร้านอาหาร ร้านเบเกอรี่ที่คัดสรรมาในงานนะคะ นอกจากนี้ยังมีศิลปินรับเชิญค่ะ ตลอดทั้ง สาม วันค่ะ นำโดยคุณลุลานะคะ พี่กวาง เอ บี Normal แล้วก็น้องเบลวริศลา แล้วพบกันนะคะ